สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันเหมือนเช่นเคยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ด้วยกันอีกแล้วนะคะ รอบนี้ก็เป็นรอบพิเศษนะคะ เพราะว่าจุ๊บแจงเนี่ยมีของใหม่สุดพิเศษมาส่งถึงบ้านเลยนะคะ ทุกคน นั่นก็คือนี่เลยค่ะ จ้าดา เห็นกล่องแบบนี้นะคะ หลายๆคนก็คงจะเดาออกแล้วนะคะ นั่นก็คือมือถือของ OnePlus นั่นเองครับผมนี่เลย กล่องสวยมากๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเปิดดูกันก่อนว่าภายในกล่องเนี่ยจะมีอะไรที่แบบพิเศษรอเราอยู่บ้างนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า วู้ ข้างในเขาก็จะบรรจุเป็นโทรศัพท์นะคะ นี่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะ ที่จุ๊บแจงเอามาเนี่ยเขาจะชื่อรุ่นว่า OnePlus 10T 5G นั่นเองครับผม อุ้ยโทรศัพท์สวยมาก ยัง เปิดมาก่อนนี่นะคะก็คือโทรศัพท์รุ่นใหม่ของจุ๊บแจงนั่นเองนะคะกับ OnePlus 10T 5G โอ้โห จะบอกว่าตัวเครื่องสวยมากๆนะคะ แล้วก็สเปคเทพมากๆเช่นเดียวกันครับผม เฮ้ย จุ๊บแจงคิดอะไรออกแล้วคะทุกคน ถ้าเรามีโทรศัพท์เทพๆเครื่องนี้นะคะ สเปคแรงสเปคเทพแบบนี้เนี่ย วันนี้จุ๊บแจงจะพาไปถ่าย vlog กัน เราจะไปที่แบบ ที่มันมีน้ำไหมดูแบบธีมทะเลหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันจะได้ดูแบบสดชื่นรับกับหน้าร้อนของประเทศไทยที่มันมีหน้าร้อนทุกฤดูเลยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้จะพาไปถ่าย vlog ด้วยโทรศัพท์เครื่องนี้เครื่องเดียวกัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภาพเนี่ยจะสวยขนาดไหน แล้วสเปคจะเป็นยังไงบ้าง จะถ่ายได้นานหรือเปล่า ถ้าอยากรู้คำตอบแล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ let's go โอ้ย รอไอ้ปางนานมากแล้วทุกคนไอ้ปางไปไหนวะเนี่ย อ้าว มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
อยู่นี่อยู่นี่มาแล้วสวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะพาแกไปแบบคาเฟ่สวยๆที่แบบว่าเป็นธีมแนวทะเล
จริงปะเนี่ย
เพราะวันนี้ฉันจะถ่าย vlog ให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ
อุ้ยแล้วไหนกล้องอะ
อ้าวเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องใช้กล้องแล้วแก
เอ้าแกไม่เอาเหรอ
คือ จะบอกว่าสมัยนี้เนี่ยเขามีโทรศัพท์ที่ตอบโจทย์ทุกอย่างไม่ว่าจะถ่ายคลิปวิดีโอ vlog หรือว่าอะไรก็ตามแต่หรือเล่นเกมด้วยก็ได้ หรือว่าจะ stream ด้วยก็ได้
เฮ้ย
ครบจบในเครื่องเดียวนั่นก็คือเครื่องนี้เลยนะคะ OnePlus 10T 5G ของจุ๊บแจงนั่นเองครับ
หูยแล้วหน้าอย่างสวยอะ
เฮ้ยน่าสวยมาก นี่ขนาดไม่ได้เติมปากเนี่ย
เอออันนี้หน้าอย่างสวยเลยทุกคน
น่าสวยจริง
ชัดมากอะ
จอไม่ค่อยสั่นด้วยนะ เพราะเขามีการสั่นที่ค่อนข้างดีนะครับ และอย่างหนึ่งนะคะสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยเขามีชิปเซ็ต Snapdragon 8 Plus Gen 1 ชิปเซ็ตที่ใหม่สุดเร็วแรง ประหยัดแบตนะคะ พร้อมกับมีแรมที่สูงสุดถึง 16 กิกเลยทีเดียวเรียกได้เลยนะคะว่าจุใจเร็วแรงแน่นอนครับ
โห เยอะมาก
ใช่เยอะมาก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่า OnePlus 10T 5G เนี่ย ชาร์จไวมาก ๆ นะคะ 150 วัตต์ แบตเตอรี่ใหญ่ถึง 4,800 มิลลิแอมเลยทีเดียว และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ชาร์จไม่นานด้วย เพียงแค่ 19 นาที แค่นั้นเอง
โอ้ 19 นาทีแล้วเสร็จเลยใช่ไหม
ใช่ 19 นาทีคือแบตเต็มเลย แล้วอยู่ได้ทั้งวันแกเชื่อปะฉันน่ะเคยเอาโทรศัพท์เครื่องนี้มานั่งเล่นเกม เล่นเป็นชั่วโมงชั่วโมง แบตก็ไม่หมด
ครบครันขนาดเนี้ยอย่ารอเลย ไป
มาเราไปเริ่มถ่าย vlog กันเลยดีกว่าค่ะ Let's go
Let's go เอาล่ะ วันนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะสำหรับคาเฟ่อะไรนะพี่แดง
คาเฟ่ธีมทะเลนี้มีชื่อว่า Sunny Side Good Vibe Cafe นะคะ เย้ เราจะไปดูกันว่าข้างในสวยขนาดไหน ดูสภาพด้วยนี่ เป็นไง เหมือนเด็กมาเที่ยวทะเลอ่ะ
ไปดิไป
ที่นี่นะคะเขาแบบเป็นคาเฟ่แนวทะเลที่น่ารักมากๆเลยนะคะ บางที่เขาไม่อนุญาตให้เปลี่ยนชุดแต่ว่าที่นี่คือถ่ายรูปได้เต็มที่จะใส่ชุดว่ายน้ำมาเลยก็ได้นะคะ เพราะว่ามีสระว่ายน้ำที่แบบสวยมากๆด้วย มีที่เปลี่ยนชุดนะคะ ถ่ายสินค้าก็ได้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน รู้สึกว่าที่นี่อาหารจะอร่อยมากๆด้วย แล้วก็สวยมากๆด้วยค่ะ ไปเลย เป็นสถานที่ถ่ายรูปที่แบบว่าสวยมากๆ มีสระว่ายน้ำด้วยโดดลงเลยได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ให้ลงนะครับ
อ๋อ ให้ถ่ายรูปเฉยๆลงไม่ได้นะคะ
ใช่
แล้วเขาก็จะมีที่นั่งค่อนข้างเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นบนโต๊ะแบบนี้แบบธีมแนวทะเลสุดๆนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากนั่งโต๊ะก็จะมีแบบเหมือนเป็นที่นั่งญี่ปุ่นแบบนี้เลย ครับผมก็สามารถเลือกได้นะคะว่าอยากนั่งแบบไหน แต่ว่าตอนนี้จุ๊บแจงมองเห็นแล้วว่าแบบ อยากนั่งตรงนี้ชาให้นั่งด้วยแกถ่ายรูปเก๋มาก ถ้าใครแบบว่าอยากจะ มาเที่ยวถ่ายรูปนะคะ ใกล้ๆกรุงเทพก็หาสถานที่ดีๆแบบนี้ได้นะคะ แต่ว่าอย่าลืมพกตอนนี้ไม่ต้องใช้กล้องแหละ ไม่ต้องมีกล้องแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียว เครื่องที่น้องปางกำลังถือถ่ายแจงอยู่ เพียงเท่านี้นะคะ การถ่ายรูปจะเป็นการถ่ายรูปถ่าย vlog ถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรก็ตามแต่มันครบจบทุกอย่างเลยครับ มาแล้ว
เกือบไปแล้ว
มีอะไรบ้างอะมีอะไรบ้างเนี่ย
<clears throat> มีกีวีปั่นนะคะ มีชาเขียว มีเออร์เกแล้วก็อีกอันนึงคืออะไรนะ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ ลองชิมดูแล้วกัน
โอเคสี่แก้วเลยเหรอ
มา3 คนจะกินกี่แก้ว
ฮะ มีอะไรบ้างวะเนี่ย
เออก็ตามนั้นแหละ
เยอะแยะไปหมดสี่แก้วเลยไง
ใช่
โอเคโอเคปะหม้อไฟเกาหลีตอนนี้เนี่ยก็น่าจะได้ที่แล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ
คุก ไหนลองดิ ไม่ใช่อ่ะ อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะน่ากลัว
คลุกมา
มา
อุ้ย แก ร้อนมาก หม้อไฟน่ากินมากนะคะ ก็จะมีแบบซอสของเกาหลีนะคะ มีเข็มทอง มีปูอัด มีต้นหอมญี่ปุ่น โอ้โห ร้อน อันนี้น่าจะเป็นเต้าหู้ปลานะคะ มีต๊อก มีหมู แล้วก็มีไส้กรอกด้วยครับ แกพอคลุกแล้วหอมจัดอะหิวเลยนี่ ไอ้ปางหิวไหม
นิดนึง
เวียงหอมอ่ะ มากิน
หอมมาก
อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ใช่หอมมาก
โอ้
หิวแล้วเนี่ย ตอนแรกก็ไม่หิวนะ พอหิวเท่านั้นแหละ
หิวเลยหิวเลย หอมมาก
นี่คือเราถ่ายย้อนแสงนะ
แล้วมันได้ไหม ชัดไหม
โคตรชัด
เป็นไงเป็นไง ร้อน สุดยอดเลย แน่นอนอยู่แล้วดูความสิ
เป่าก่อนไหม
แบบได้คนบอกให้เลยค่ะ พัดลม
ดีว่ะ นี่อ่ะทุกคน เส้นก็จะแบบไม่แข็ง ไม่นุ่มกำลังพอดี
อันนี้ก็คือสลัดยำทูน่านะคะ เห็นมะเขือเทศเราไม่ไหวแล้วอะขอสักนิดนึงแล้วกัน
ได้
จิ้มน้ำด้วย
เจ้มจนปะ
แซ่บมาก
แกดูพริกดิ นี่เห็นพริกไหมคะทุกคนแบบมันเป็นเม็ดแบบเป็นเม็ดเลยอะถ้าเรามีกล้องดีๆเนี่ยถ่ายชัดๆนะ ไม่ว่าจะซูมพริกซูมหน้าซูมสิวแกเนี่ยยังได้เลยนะเว้ย
ซุปจิ๋วก็ได้เหรอ
ได้ชัดเลยอะ
เฮ้ยแต่จะบอกว่าตอนนี้ที่เรานั่งอยู่นะคะเหมือนฝนจะตกสถานที่ค่อนข้างมืดนะแต่ว่าในกล้องยังสว่างอยู่นะคะ
ใช่ใช่ตอนนี้คลึ้มมาก
ภาพสวยมากเวอร์ ใช่แต่ตอนนี้ครึ้มนะ
เหมื อนแบบ ไม่มีความมืดเลยเหมือนปกติเลย
เฮ้ย ดีขนาดแล้วแบตอึดจัดๆเลยนะเพราะว่าวันนี้เราออกมาก็ทั้งวันแล้วเนาะแบตยังไม่หมดเลยนะคะทุกคน
ถ่ายมาจะชั่วโมงหนึ่งอะถ้าเก็บรวมๆนะ
ใช่ สำหรับ OnePlus 10T 5G นะคะ จอลื่น 120 Hz ภาพสวยระดับ Full HD Plus ลื่นไหลไม่มีสะดุดนะคะ Touch Response สูงถึง 720 Hz เลย
จริงปะเนี่ย เหมือนเป็นกล้องตัวเล็กตัวหนึ่งเลยนะ
ใช่ คือบอกเลยนะว่าสำหรับโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะ ถูกใจสายเกมอย่างเราแน่นอนนะคะ จะ vlog ก็ได้เพราะว่ากล้องชัด 50 MP แถมมีระบบกันสั่นที่เท่มากๆด้วย
อืม
ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ใช่
ก็คือมีคนถือกล้องอยู่นะคะ แต่ว่าไม่สั่นเลยเห็นปะ แต่ลองถ่ายดิ อยากแบบมุกไปมุกมามุกไป
เฮ้ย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 อย่าใส่เยอะ
อันนั้นแรงเกิน นั่นคือแรงเกิน แต่เนี่ยคือจะเห็นนะคะว่ามือเขาแบบว่าค่อนข้างนิ่งมากๆนะคะไม่ได้เป็นที่มือแต่ว่าเป็นที่โทรศัพท์นั่นก็คือ
เออ
OnePlus 10T 5G นั่นเองครับก็เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงแล้วกันนะตอนนี้หิวมากครับเดี๋ยวไปถ่ายรูปกันต่อด้วย
นะมีการเซลฟี่ด้วยโอ้โห
สวยปะล่ะ
ได้อยู่นะเนี่ย
แกรูปที่ถ่ายมาสวยมากนะแกสีแสงทุกอย่างออกมาสวยมากบอกแล้วว่าเครื่องเดียวจบจริงๆนะครับ สวยทุกรูปเลยอะ สวยมากเลยปัง
เฮ้ยอันนี้ดีมากอ่ะ
นี่ไม่อยากจะโชว์นะคะรูปออกมาสวยมากๆหุยดีอะอยากถ่ายทั้งร้านเลยตอนเนี้ย
แล้วก็แบบมีความแบบรีทัชเลยอ่ะนิดนึง
สวยมากไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอหรือว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยวันนี้เราถ่ายได้หมดนะคะเพราะว่าแบต อึดมากแล้วก็ใช้ไม่นานด้วย
ข้าวก็ไม่กินฝนก็ตกแล้วทำอะไรเนี่ย
แกเล่นเกมกันเล่นเกมกัน
นี่มีโทรศัพท์แล้วแบตหมดไปแล้วจ้า
ฉันกำลังตีเลย ฮะแบตหมดอะไรตอนนี้
แบตปกติมันก็อยู่ได้แค่ประมาณ ครึ่งวันเองปะ
ของฉันยังเหลือๆจ้ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยแล้วไหลเล่นไหมเนี่ยเขาดูดิ
แบตอึดจริง
ไม่ร้อนหรอเครื่องอะ
ไม่ร้อนฉันถ่ายมาทั้งวันแล้วยังเล่นเกมต่อได้สบายๆเครื่องไม่ร้อนเลยนะคะคือจะบอกว่า OnePlus 10T 5G เนี่ยมีระบบระบายความร้อนสุดเทพด้วยนะคะด้วยแผงระบายความร้อนที่ใหญ่ที่สุดของ OnePlus คือเราเนี่ยสามารถหมดห่วงเรื่องเครื่องร้อนไปได้เลยจ้ะนี่เดี๋ยวเอาแนบหน้าให้ดูด้วย
เฮ้ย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 
ไม่ร้อนเลยทุกคนจริงเห็นปะ
จริงปะเนี่ย เฮ้ยไม่ร้อนจริงทุกคนอันนี้คือ
เครื่องไม่ร้อนเลยค่ะ
ไม่ร้อนจริงเอาจริงๆนะมันครบขนาดเนี้ยราคาเท่าไหร่
ราคาเริ่มต้นเพียง 24,990 บาทเท่านั้นนะคะ
เฮ้ยเกมมันคือแบบว่าราคาแบบไม่แพงไม่แรงเกินไปเลยนะ
ใช่แต่ถ้าอยากได้นะคะสามารถหาซื้อได้ที่ AIS แล้วก็ Shopee เลยนะคะจะบอกว่าคือสเปคเทพขนาดไหนไม่ว่าจะถ่ายวิดีโอถ่ายรูป stream หรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยมันครบจบในเครื่องเดียวโดยที่เราแบบว่าไม่ต้องมีกล้องแบบมาเพิ่มเติมแล้วมือถือเครื่องเดียวเนี่ยตอนนี้สามารถทำอะไรได้หลายอย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการ entertain หรือว่าเล่นเกมของเราเองดูหนังฟังเพลงเสียงก็ดีนะคะแล้วก็ถ่าย vlog เนี่ยระบบกันสั่นเลิศอีกต่างหากเพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ไปซื้อกันได้เลยนะคะหรือว่าถ้าใครสนใจเนี่ยดูได้ที่ description ด้านล่างคลิปนี้ของจุ๊บแจงเลยนะคะเดี๋ยวจุ๊บแจงจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ
เอาเล่นอยู่นั่นแหละกินข้าวได้แล้วโอ้โหมันเพลินเกินไปหรือเปล่าน่ะ
ของมันดีเนาะราคาก็ดีเล่นเกมก็ได้ถ่ายคลิปก็ดีถ่ายรูปก็สวยของมันต้องมีอะเนาะถ้าอยากได้ไปซื้อเลยนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะจุ๊บแจงก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่จุ๊บแจงลงคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอขอบคุณสถานที่ดีๆนะคะ อย่าง Sunnyside Good Vibe Cafe นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากมาก็มาได้นะคะ อาหารอร่อยแล้วก็บรรยากาศดีมากๆถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะคะ อย่าลืมพกโทรศัพท์ดีๆมาด้วยนะคะ อย่างที่จุ๊บแจงใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ OnePlus 10T 5G นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย